ความรู้ดีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำพาวิชาชีพ คือคำขวัญของโรงเรียน Rajaprajanugroh 32 จังหวัด Ubon Ratchathani ซึ่งเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นป.1 ถึงม.6 แบบสหศึกษาอยู่ประจำที่โรงเรียน ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ที่มาเรียนที่นี่จะเป็นเด็กที่มาจากครอบครัวยากจน ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือเกิดจากองค์ประกอบของความไม่พร้อมหลายอย่าง เมื่อมาอยู่ที่นี่เด็กๆทุกคนจะมีความเท่าเทียมและถูกสอนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีระเบียบ และมีความสุข สนุกกับการเรียนทุกคน
จึงประกาศจัดตั้งการก่อตั้งโรงเรียน Rajaprajanugroh 32 จังหวัด Ubon Ratchathani เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2542 ณ ที่สาธารณประโยชน์บ้านนางิ้ว ตำบลกระโสบ อำเภอเมือง จังหวัด Ubon Ratchathani สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีจุดมุ่งหมายในการจัดตั้งคือ 1. เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 6 รอบ 2. เพื่อสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะสงเคราะห์เด็กและเยาวชนที่กำพร้า เร่ร่อน ขาดผู้อุปการะ หรือผู้อยู่ในครอบครัวที่ยากไร้ทางเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งบุตรผู้ป่วยโรคเอดส์ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง การก่อตั้งโรงเรียน Rajaprajanugroh 32 จังหวัด Ubon Ratchathani ได้มีพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงิน จากมูลนิธิ Rajaprajanugroh ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยการจัดตั้งทั้งหมด 4 รายการ โดยกองทัพบก กองทัพภาคที่ 2 เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง และมีพันโทสุรศักดิ์จันดี เป็นผู้ควบคุมก่อสร้าง โดยมีเนื้อที่ 215 ไร่ ในปีพุทธศักราช 2541 นายศิวะแสงมณี ผู้ว่าราชการจังหวัด Ubon Ratchathani ในฐานะประธานมูลนิธิประจำจังหวัด Ubon Ratchathani ในสมัยนั้น นายธีรชัยจึงวิวัฒนาภรณ์ ประธานหอการค้า ร่วมกับประชาชน และผู้มีจิตศรัทธา ช่วยกันระดมทุนในการก่อสร้างอาคารเรียน และเป็นการน้อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสที่มีพระชนมายุครบ 72 พรรษา จำนวนหนึ่งหลัง โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสัญญาแสนทวีสุข โรงเรียน Rajaprajanugroh 32 จังหวัดอุบลราชธานี มีการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน พัฒนาครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธิ Rajaprajanugroh ในพระบรมราชูปถัมภ์ หน่วยงานอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากรในโรงเรียน และความร่วมมือของชุมชน ทางด้านการพัฒนาผู้เรียน ด้านการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียน สร้างนิสัย ทัศนคติ รู้จักคิด ลงมือปฏิบัติ และการแก้ปัญหาด้วยตนเอง ตามความรู้ความสามารถ ความถนัดของผู้เรียน ทั้งในด้านดนตรี การเล่นกีฬา ส่งเสริมให้นักเรียนมีอาชีพระหว่างเรียน และกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน อาทิเช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม เป็นต้น จากการดำเนินงานของโรงเรียน นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ทักษะอาชีพ ทั้งในเขตพื้นที่การศึกษาระดับจังหวัด ระดับชาติ
ด้วยการปลูกฝังและการสร้างจิตสำนึกให้เด็กๆ ได้มีโอกาสกล้าแสดงออกในทางที่เหมาะสม ทั้งทางความคิดและการปฏิบัติ เด็กๆ ที่นี่จึงเป็นเด็กที่มีจิตอาสา เสียสละเพื่อสังคม มีคุณธรรม และจริยธรรม เป็นคนดีของสังคม